สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามแฟนเพจนะครับผมบวกถูกใจแฟนเพจนะครับใน Facebook กันนะครับผม เราก็จะมาปั๊มผ่านบริการของเว็บไซต์ KMM กันนะครับผมอันนี้ก็คือเพจของเรานะครับผมเราก็จะปั๊มเพจนี้นะครับสำหรับลิงก์การปั๊มนะครับจะอยู่ด้านบนนะจะเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับผมในเพจนะถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือครับมาที่จุด3จุดครับ มันจะมีคัดลอกลิงก์นะครับผมสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้มาปั๊มได้เลยนะขั้นตอนต่อมานะครับผมก็เข้าไปใน Google ครับ พิมพ์ว่า KMM นะครับผม ขีด TH นะครับผมกด Enter เลยนะครับก็จะขึ้นลิงก์เว็บไซต์ KMM ด้านบนสุดนะเพื่อนกดเข้ามานะครับพอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผม พอเพื่อนมาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้ง4ช่องนี้นะครับผมกรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติ๊กถูก2ช่องนี้กดสมัครสมาชิกได้เลยนะ พอเพื่อนสมัครเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับผมก็มาลงชื่อใช้งานกันได้เลยนะครับ พอเพื่อนลงชื่อก็ใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนจะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ KMM แล้วนะครับแบบนี้นะเพื่อนก็มาตรงหมวดหมู่เลยนะครับตอนนี้เพื่อนสังเกตอะไรหรือเปล่านะครับผมตอนนี้นะครับเว็บ KMM นะครับได้ทำการมีบริการพิเศษนะครับจัดแคมเปญลดราคานะครับผมนี่นะนี่ก็จะมีอะไรที่ลดราคาบ้างนะครับผมก็มีไลค์คนไทยนะครับติดตาม Facebook ติดตามแฟนเพจนะครับผมเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็ ปั๊มวิวปั๊มถูกใจ ปั๊มติดตาม IG ปั๊มถูกใจ IG แล้วก็ปั๊มติดตามช่อง YouTube นะวันนี้เราจะมาปั๊มติดตามเพจนะครับผมในราคาเพียงแค่ 1,000 เอ้ยในราคาเพียงแค่89 บาทต่อ 1,000 คนนะครับผม แล้วก็เอาลิงก์มาวางนะครับใส่จำนวนที่เราจะปั๊มนะครับขั้นต่ำมัน500นะเราก็ต้องใส่ไปครับ500นะครับก็จะอยู่ที่44 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมโคตรถูกครับบอกเลย พอเราปั๊มไปแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม รหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเรานะครับผมก็คือ 701856 ลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะครับผม อันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมานะครับผมมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับ การเติมเงินของเว็บไซต์ KMM นะครับผมก็รองรับถึง5ช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน QR code นะครับ สามารถสแกน QR code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีโบนัสให้ด้วยนะครับ 3-5% นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น TrueMoney Wallet ครับผมแล้วก็ Ang Pao Wallet นะครับแล้วก็บัตรเดบิตบัตรเครดิตนะและช่องทางที่ 5 คือ Cryptocurrency นะครับผมเป็นการจ่ายด้วยเหรียญ Bitcoin นะครับผมเหรียญ B ทีเลียนนะครับผม BTC นะ แล้วนี่นะครับผมก็เป็นการจ่ายด้วยเหรียญ Bitcoin นะครับ สำหรับช่องบริการของเรานะครับผมก็คือบริการของทางเว็บไซต์ KMM ทั้งหมดเลยนะครับผม เพื่อนสามารถมาเช็ค rate ราคานะครับผมเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดกันได้เลยนะครับผมก็มีทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok IG มีหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาเช็ค rate ราคาเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดกันได้เลยนะครับผมสำหรับช่องนี้นะสำหรับช่องทางการแนะนำเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแนะนำเพื่อนนะครับผมของทางเว็บไซต์ KMM นะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้พิเศษหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับเพียงให้เพื่อนชวนใครมาสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมของเพื่อนนะ เพื่อนๆก็รับอัตราค่านำไปเลยครับ 5% นะครับการจ่ายค่านำธนบัตรขั้นต่ำนะครับผม ตอนนี้เราก็แนะนำไป 3,798 คนนะครับผมคนที่สมัครมานะครับผม842นะครับรายได้รวมนะครับ 13,541 บาทรายได้เราจ่ายครับที่ถอนออกมาแล้วนะครับ สำหรับช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับผมฝั่งซ้ายครับจะเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามแอดมินหลังบ้านของทางเว็บไซต์ KMM โดยตรงครับโดยการแอดไลน์นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ไลน์นะครับกรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับสามารถทักไปได้เลยนะครับ สำหรับฝั่งขวามือนะครับผมก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานต่างๆนะครับของทางเว็บไซต์ KMM นะครับผม ผ่านช่อง YouTube นะครับสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผม สำหรับช่องตัวช่วยเหลือนะครับผมกรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่จะสมัครตัวแทนเติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับผม หรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่เราปั๊มไปขึ้นหรือยังนะตอนนี้มีอยู่ 1,400 ถูกใจนะครับผมกับ 1,500 ติดตามนะ นี่นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ขึ้นเร็วขึ้นไวนะครับผมราคาก็ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับผมถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมราคาถูกขึ้นไวแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเลยนะครับเว็บไซต์ KMM นะครับผมสามารถเข้าไปใน Google ครับพิมพ์ว่า KMM-TH ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ